ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ewha Women's University หรือเรียกว่า อี แด ค่ะ
เหรอ มันคืออะไร
ใช่ค่ะ
มันคืออะไร มันคือตึก
มันคือมหาลัย อันนี้คือตึกเข้าไปเป็นห้องเรียน
เหรอไหนดูดิ
ของมหาลัยอืม
อืม มันเป็นกระจกหมดเลยนะ
ใช่ค่ะนี่
เป็นกระจก
มีทางเข้าประตูที่สามประตูที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างกับไอ้นี่เลย โรงเรียนข้างบนนะเหมือนโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> ไป เราขึ้นไปดูกัน
ไป นี่เดี๋ยวดูวิวรอบๆ
เดี๋ยวเราเป็นกระจกหมดเลย
เป็นกระจกหมดเลยทางมันทำสวยมากเลยนะ
เขาทำสวยมาก
โอ้นี่ทางเป็นกิโลเลยนะเนี่ยเดินลงไปเนี่ย
อืม
แต่ก็หนาวเหมือนเดิม
<laughs>
หนาวต้องเอามือสองมือจับกล้องแล้วนะ อันนี้เป็นโรงเรียนสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวเลยใช่ปะ
ใช่ เป็นมหาลัย
เอาเป็นมหาลัยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ มหาลัยหญิงล้วน
เออแล้วมีครูผู้ชายไหม
น่าจะมีนะคะ
แต่ที่เดินเข้ามาเนี่ยนะตั้งแต่หน้าโรงเรียนนะ
ก็มีผู้ชายนะคะ
มีแต่ มีแต่ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นรวมผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นนะ
มีแต่ผู้หญิง <chuckles>
รอบนอกมันก็มี
ชอบไหม
รอบนอกมันก็มีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะ
อืม เหมือนเป็นสถานที่ช้อปปิ้งหน้ามหาลัย
ข้างในมันก็มี
อ๋อ
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเยอะแยะ
อ่าซูเปอร์มาร์เก็ต
ร้านอะไรเต็มหมดนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไปใช่ไหม
ค่ะ
เดินไหวไหม
ไหว ไหวค่ะ
เดินไหวไหมวันนี้เดินทั้งวันแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นการเดินทางมาจากปูซานเข้ามาโซล
<laughs> เดินมาถึงปุ๊บเที่ยวปั๊บ
เลย มาถึงแล้วก็เที่ยวเลย
โอ้โหไม่ให้ครบทุกที่เลยใช่ไหม
<chuckles>
หนาว
เอามือ
เดินขึ้นบันไดก่อน เดินขึ้นบันได
เอามือสอดในกระเป๋า
มันมันเป็นแบบทางเข้า
ใช่
ทุกช่องเลยใช่ปะมีทุกช่องเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ เนี่ยประตูหกประตูแปดประตูเจ็ดประตูเก้า
อืมมันมีลิฟต์ไหม
มันเป็นชั้นชั้นข้างในห้างชั้นต้องใช่ไหม
ไม่มีนะ ไหน
ป้ายค่ะมีลิฟต์นั่นไงเห็นลิฟต์ละ
เออมันมีลิฟต์ด้วยคือโรงเรียนเขามีแค่นี้ใช่ปะสองฝั่งนี่ใช่ปะ
มีอีกไม่ใช่มีแค่นี้มันมีตึกอยู่รอบๆเลยค่ะ
คือมันมีแค่สองฝั่งนี้ใช่ไหมมีตึกอื่นด้วย
ใช
ข้างบนไงนี่กล่องอะไรอะ
่ อันนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เพราะว่าไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่
<chuckles>
โหข้างบนสวย
ว้าวเฮ้ยยังมีใบไม้สีสวยๆอยู่เลย
ใบไม้ สีแดง
มีอาคารอาคารเรียนน่าจะแบกไว้พัก
โอ้
ไม่ใช่
นี่เดี๋ยววิววิวข้างบนเดี๋ยวดูวิวข้างล่างโอ้ สวยมาก
เราหาที่
ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากอะ
ใช่
นี่ไงมันมีลิฟต์
ใช่
ไปดูดูดู
ตอนนี้ you are here
เราอยู่ข้างบนเนาะเราอยู่ข้างล่างนี่นี่
เราเดินขึ้นมา
โอเคที่มันเป็น
มันเป็นจุดที่เหมือนเป็นที่นั่งพักสวนของมหาลัยอะ ซึ่งแบบใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก
อันนี้เขาเรียกว่าใบไม้อะไรอะต้นอะไรอะ
ตรงนี้สีแดงมันจะเป็นพวกใบเมเปิลอะ
ใบเมเปิลมันมันมีทั้งแดงส้มใช่ไหม
แดงส้มใช่
เหลือง เดี๋ยวดูรอบ
เหลืองเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นใบแปะ
ๆดูรอบ
แต่ใบแปะก๊วยถ้าสีเหลือง
ๆโอ้โหสวยนะ
ใช่ สวยมากเลย
ไปเดี๋ยวอยู่รอบๆกันดีกว่า โอ้โหตรงนู้นก็สวย มันมีขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ใช่ค่ะ สวยอ่ะ
รอบ เหมือนกับเหมือนกับอยู่ยุโรปเลยฮะ
ใช่ ดูอยู่แบบจะตายอ่ะ
เย็นน่ะแล้วขึ้นไปตรงไหนอ่ะ
เราไปแค่ตรงนี้ก็พอมั้ง
อืมไปแค่ตรงนี้ก็พอมั้ง ตรงนี้ใบไม้มันร่วงหมดแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือตายป่ะมันไม่ได้ตายใช่ป่ะ
ไม่ไม่ได้ตายค่ะ มันผลัดใบออกมา
โอ้มันเป็นทางเดินขึ้นมาข้างบนนะ
นะ
มันจะไปตัดออกตรงเมื่อกี้ไง
อ๋อ ลงไปกลับไป
ลงมาข้างล่างดีกว่าป่ะ เอ้ยข้างบนมันเหมือนจะเป็นวัดอะไรอ่ะ เห็นหลังคาวัดอ่ะข้างบน
เออ ใช่เหรอ
หนาวไหม
หนาวค่ะ
มือจะแข็งตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปหาซื้อ hot pack กันนะ
มันช่วยได้เหรอ
ใช่ มันช่วยให้มือเราอุ่น แล้วเอามาซุกไว้ในกระเป๋าเสื้อ
อันนี้อันนี้คือตายไหมมันตายไหม
ไม่ตายนะ
ที่ที่มันใบมันร่วงหมดแล้วอ่ะ
มันน่าจะ
คือมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ตรงนี้เขาห้ามอะไรห้ามสูบบุหรี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่นะตรงนี้
No smoking
โอเคเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันสีเหลือง
อืมสีเหลือง
ทำไมตรงนี้สีเหลืองมันหมายความว่าไงอ่ะทำไมมันใบมันต่างกัน
สีเหลืองอะมันเป็นใบแปะก๊วยนะ
อ๋อเหรอคนละใบกันเหรอ
แต่มันร่วงไปหมดแล้วอะ ไม่มีสีเหลืองอยู่บนต้นแล้ว
เหรอ